มานี่ดิ มานี่ดิ มีตังจ่ายป่ะ มีเงิน30 บาท มาเอาเท่าไหร่200ผมมีอยู่ผมสิแบ่งไป เอาไปจ่ายมันใช่ไหม
ไม่ค่ะ หนูไม่จ่าย หนูไม่อยากจ่าย เขาอารมณ์เสียใส่มากเลย
เขาลมเสียว่างไหนลูกเดี๋ยวสิลงไปเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวที่จอดหนูขยับไปอีกลูกเดี๋ยว เดี๋ยวผมสิลงไป เดี๋ยวลุงลงไปลูก เดี๋ยวลุง
ลุงเป็นใครคะ
ฮะ
ลุงเป็นใครคะ
เดี๋ยว เขาว่าไงลูก
หนูยื่นให้เขา
มานี่ ไหนรถหนูไปไหน
หนึ่ง
อยู่ไหน
อยู่ทาง
เขาบอกว่าไง
เขาบอกว่า หนูบอกเขาว่าหนูมี30 บาทเขาบอกว่า หนูก็ต้องแก้ปัญหาเอาเอง
หนูจะไปไหนลูก หนูจะไปธุระ แล้วหนูมีเงินอยู่30 บาทหนูเอาให้มัน30 บาทแล้วเขาว่า
หนูยังไม่ได้ให้เขา
ไม่ได้ให้
หนูยื่นไปหนูมี30 บาท หนูมีแค่นี้ โทรศัพท์หนูก็ไม่ได้เอามาไม่ได้เอาอะไรมา
เดี๋ยวลุงเอาตังค์ให้หนูเอาไปจ่ายค่าปรับนะ
ไม่เป็นไร ลุงเก็บไว้ หนูไม่อยากลำบาก
หนูจะได้เอารถไปไงลูก หนูจะได้เอารถไปนะ
ไม่เป็นไร ปล่อยเขาไป เขาอยากได้ตังค์ขนาดนั้น
เขาอยากได้200เขาบอกว่า200แม่นบ่ บ่ไปยังเอาตังค์ลุงไปหนูจะมานั่งอยู่ซี่ได้ยังไงมันฮ้อนแดดก็ฮ้อน ถือว่าทำบุญทำทานไป นะหนูเอาไปนะจะได้
บ่เป็นหยัง
หนูเอาไป
ลุงมากเลย
บ่ ต้องมาขอบคุณลุง
บ่เป็นหยัง ลุงบ่ต้องมาเป็นหยัง
หนูเอาตังค์ไปลุงจะพาไปจ่ายมันไปมา
บ่เป็นหยังดอกลุงบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวลุงจะพาไปจ่าย
มันอยากได้มันเอาไปรถมันอยากได้มันเอาไปรถ
อ้าวจะให้มันเอาไปได้ยังไง
ให้มันเอาไป มันอยากได้ตังค์ประชาชนขนาดให้มันไป
เวลาเฮา
เป็นหยังดอกลุงหนูขอบคุณลุงมากๆเลยบ่เป็นหยังเด้อลุงเด้อ
คืออย่างซี่ลุงเห็นหนูนั่งแต่โดดแล้วตั้งแต่ มาจอดลุงวนอยู่นี่3 รอบแล้วลุงเห็นหนูนั่ง ลุงก็เลยวนไปวนมาก็เลยด้วยความเป็นห่วงไงที่นี่กะ มันอยากได้เงินก็เอาเงินของลุงนี่แหละบ่เป็นหยังเอาไปจ่ายมัน
บ่เป็นหยังลุง
ไปลุงพาไป
บ่เป็นหยังบ่เป็น
เอาหนูสิไปจังใดบัดนี้ผู้ใดสิมารับหนูโทรศัพท์ก็บ่ได้เอามา
ย่างไปก็ได้ดอกลุง
ย่างจังใดมันฮ้อนแดดบัดนี้ไปลุงสิพาไป
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกลุง
ไป มา
ลุงบ่เป็น อันปิดคลิปก่อนก็ได้
บ่ไปหยังเฮาบ่ได้ถ่ายเฮาถ่ายไฟแดง เฮาถ่ายไฟแดงอยู่พุ่น
โอ้ยลุง
ไปลุงสิพาไป
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกลุงหนูล่ะเกรงใจ
บ่ต้องมาเกรงใจลุง นะมีคนซอยลุงคือกัน มีคนมาซอยลุงอยู่แล้ว นะเดี๋ยวลุงไปดับเครื่องเดี๋ยวพาไป นะเดี๋ยวลุงพาไปจ่ายให้มันแล้วให้มันแล้วเดี๋ยวลุงดับเครื่องรถเดี๋ยวย่างเอา เดี๋ยวดับเครื่องรถกัน ได้ไปใช้ดอกมือเนี่ย ไป มาลูก อ้าวไปแล้ว คนไหนเป็นคนจับ
จับคนนั่นแหละลุง
คนไหน
ได้หน่อย
รถหนูอยู่ไสลูก
เว็บแดง
เอาขึ้นรถแล้วป่ะมาจ่ายเงินครับมาจ่ายเงิน คันไหนคันนี้ป่ะ
เว็บแดง
สิมาจ่ายเงินครับ
คันนี้611
สิมาจ่ายทะเบียนรถหนูอันไหนลูก
ห้า อันนั้นล่ะ
คันนั้นเดี๋ยวจะเพิ่งเอา สิมาจ่ายเงิน
540
เนี่ยเอารถลง เอารถลง อันนี้ มาจ่ายเงินครับสวัสดีครับ
ผู้กองไปนู่นแล้วครับน่ะเดี๋ยวไป
เอาข้าท่านเอารถลงเดี๋ยวสิจ่ายเงินอยู่นี่ละ
รอร้อยเวรนะครับร้อยเวร
ไปลูก เพิ่นเอาคืนให้เพิ่นเอาลงมา นะตั้งด่านเห็นป่ะครับเนี่ยตั้งด่านไฟแดงนี่กลวยก็เก็บไปแล้ว กุญแจหนู จับนี่ให้ลูกนะ นะ
ลุงเป็นใคร
บ่ต้องถามว่าลุงเป็นผู้ใดดอกเอาเป็นว่าลุงไทยเฮามาซอยกันนะ
ปกติมันจับไฟแดงได้ด้วยเหรอ
บ่ได้ดอกตั้งไฟแดงอ่ะตั้งด่านอยู่ไฟแดงบ่ได้ดอก
หนูก็เห็นมันจับสีแดงไฟแดง เมื่อวันไหน ที่อยู่สี่แยกหมูนันนี้ลุง
หนูถือไว้ลูกเดี๋ยวอีกร้อยนึง
เฮ็ดหยังเขาต้องอยากได้ตังค์ปานนั้น
มันอยากได้ก็ให้มันไปบ่ไปยังเขาอยากได้เท่าใด200ก็ให้เขาไป200จบ
ปกติใบนี้มัน390กว่าบาทประมาณติ
บ่เขาจะได้เท่าใดก็ให้เขาไปบ่ไปยัง เอาที่จ่ายเนี่ยตั้งด่าน
เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวกองคุยได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวคุยกับร้อยเวรนะ
ครับ
พอดีเขาเลิกด่านแล้วนะครับ
สวัสดีครับ ครับครับครับ
เอาคู่มือรถไปที่โรงพัก
ครับ
มาจ่าย200แล้วไม่ใช่ว่า
ครับและเสียให้ผมเฮ็ดจังไดอะครับ
ชำระค่าปรับที่โรงพักครับ
นี่ผมสิชำระค่าปรับนี่ครับ ขั้นของเด็กน้อยที่จับมันเมื่อกี้เนี่ยครับ เอาแล้วที่ผ่านมาที่ตั้งโต๊ะปรับอยู่นี่บ่มีพนักงานสอบสวนบ่ครับ ออกมา ครับท่านจะให้ผมไปจ่ายอยู่ไสครับ ไปโรงพักเลยบ่ โรงพัก โอเค ได้ครับ เดี๋ยวสิไปโรงพักเดี๋ยวนี้แหละครับ อ่ะ เอารถไป เดี๋ยวผมไปโรงพัก
ครับ
ไปหนู หนูตามไปโรงพักไป ไปเลยลุง
ขออนุญาต 63128
ผมสิไปถ่ายทอดสดอยู่โรงพักอะครับ เอาโรงพักไหนลูก
โรงพักอยู่ทางคุณลุง
ไอ้จราจร โรงพักอยู่หม่องไหนครับ โรงพักอยู่ทางไหนฮะ ฮะ
ตรงไปหนึ่งแยกนี้ไม่ใช่ แยกที่สองเลี้ยวซ้ายจะเจอโรงพักใหญ่นะครับผม
ไอ้ที่สร้างใหม่อันติ
ถูกต้องครับผม
ไปอาคารใหม่ท่าน
ครับอาคารใหม่ครับ
ไปลูกไป
ลุงมาจากทางไหน
ลุงมาจากหนองบัวลูก
ลุงใจดีแท้
ขอบคุณครับ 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 หนูถือกล้องให้ลุงกันนะ ลุงกำลังถ่ายทอดอยู่นะลุงนะ แต่จะขยับแล้วนะลุง เดี๋ยวลุงง่าย